เดินทาง2 ชั่วโมง ทั้ง3คนก็มาถึงอาณาเขตของดอกเบญจมาศยักษ์ เมื่อมองไป ดอกเบญจมาศสูง 50 เมตร ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น ดอกเบญจมาศยักษ์ระดับ 25 บอสความสามารถ แส้รากไม้ ดูดพลังชีวิตจุดอ่อน ไฟประเมินผล บอสของเทือกเขาเมคาดำ แนะนำให้ตั้งทีม 100 คนเพื่อกำจัด นี่คือมอนสเตอร์ระดับบอสเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่หลีหนานเห็นมอนสเตอร์ระดับบอส ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจกับขนาดที่ใหญ่โตของมัน เมื่อเทียบกับดอกเบญจมาศยักษ์ มอนสเตอร์ตัวอื่นดูเล็กเกินไป จางต้าเปียวส่ายหน้า เขารู้ดีถึงความแข็งแกร่งของดอกเบญจมาศยักษ์ นั่นคือเจ้าอวี หลินเฟยเฟยเห็นเงาคนที่ห้อยอยู่บนกิ่งไม้ ก็จำเจ้าอวีได้ในทันที โครมครามดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงผู้บุกรุก ดอกเบญจมาศยักษ์ก็เคลื่อนไหว รากไม้ที่ฝังอยู่ในดินก็เริ่มขยับ กลายเป็นแส้รากไม้ยักย้ายกว่า100เส้นพุ่งเข้ามา การป้องกันมอบให้ฉัน การโจมตีฝากพวกคุณด้วย จางต้าเปียวถือโล่ป้องกันอยู่ข้างหน้า หลินเฟยเฟยเริ่มร่ายเวททันที หลีนานเข้าสู่สภาวะต่อสู้ หอกอสุนีบาตถูกสร้างขึ้นในมือแล้วขว้างออกไป หอกสายฟ้าคำรามกลางอากาศ ประกายไฟฟ้าสายฟ้าส่งเสียงเปรี้ยงปร้าง ดอกเบญจมาศยักษ์สัมผัสได้ถึงอันตรายของหอกสายฟ้านี้ ไม่กล้ารับโดยตรง ใช้แส้รากไม้เส้นหนึ่งป้องกันหอกอสุนีบาตไว้ สมกับที่เป็นมอนสเตอร์ระดับบอส หลีนานไม่ได้รู้สึกท้อแท้ กลับสนใจดอกเบญจมาศยักษ์ตัวนี้มากขึ้น แกป้องกันหอกอสุนีบาตได้หนึ่งเล่ม จะป้องกันหอกสายฟ้า 22 เล่มได้ไหม สกิลเหนือเทพเงาสายฟ้านับหมื่นเปิดใช้งาน ประกายไฟฟ้าสีน้ำเงินกระพริบอยู่ข้างๆ หลีหนาน แยกออกมาเป็นร่างแยก 22 ร่างแยกเงาสายฟ้าต่างถือหอกอสุนีบาตคนละเล่ม นี่มันสกิลอะไรกัน จางต้าเปียวหันกลับไปมองร่างแยกเงาสายฟ้า ในดวงตามีความประหลาดใจอย่างบอกไม่ถูก อาชีพที่มีสกิลร่างแยกนั้นหายาก ไม่ต้องพูดถึงการแยกออกมาได้มากขนาดนี้ ที่น่าตกใจที่สุดคือ ร่างแยกเงาสายฟ้าต่างมีหอกอสุนีบาตคนละเล่ม เขารู้ดีว่าสกิลนี้ไร้กาจเพียงใด หอกอสุนีบาต 22 เล่มปรากฏขึ้น จางต้าเปียวกลัวว่าหลี่หนานจะขว้าง ผิดตำแหน่งแล้วจะโดนระเบิดตายไปด้วย น้องชายหลี่หนาน ฉันยังอยู่ข้างหน้านะ ระวังด้วยนะ ไม่ต้องห่วงไม่ทำร้ายนายหรอก หลี่หนานคิดในใจ สั่งให้ร่างแยกเงาสายฟ้าขว้างหอกอสุนีบาต ฟิวฟิวหอกอสุนีบาต 22 เล่มร่วงลงมาจากฟ้า ถึงแม้พลังจะแค่2ส่วนของร่างต้น แต่หอกอสุนีบาตจำนวนมากขนาดนี้ร่วงลงมาพร้อมกัน ดอกเบญจมาศยักษ์ป้องกันได้ยาก แส้รากไม้นับไม่ถ้วนฟาดฟันป้องกันหอกอสุนีบาตได้บางส่วน แต่ก็ยังมีหอกสายฟ้าแทงลึกเข้าไปในดอกเบญจมาศยักษ์ หลังจากเกิดเสียงระเบิดดังสนั่น เศษไม้ก็กระจายไปทั่ว ดอกเบญจมาศยักษ์ถูกระเบิดจนกระจัดกระจาย สิ่งมีชีวิตบนกิ่งไม้ทั้งหมดก็ร่วงลงมาบนพื้น ยินดีด้วยที่เอาชนะดอกเบญจมาศยักษ์ ท่านได้รับค่าประสบการณ์ 40,000 ท่านได้รับอุปกรณ์ระดับราชันมงกุฎไม้ทอง ยินดีด้วยท่าน up level ถึง 17 ค่าประสบการณ์ของบอสมากกว่ามอนสเตอร์ตัวอื่นมาก ลีนานถอนหายใจออกมาอย่างสงบสองสกิลเหนือเทพรวมกัน แม้แต่มอนสเตอร์ระดับบอสก็ยังต้านทานไม่ได้ อุปกรณ์ระดับราชันมงกุฎไม้ทอง ไม่รู้ว่าผลของอุปกรณ์เป็นอย่างไร เขารีบใช้สกิลตรวจสอบ ดูอุปกรณ์ที่เพิ่ง drop ออกมา มงกุฎไม้ทองประเภท อุปกรณ์สวมศีรษะระดับ ราชัน ผล1เพิ่มค่าสถานะร่างกาย10แต้ม ผล2เมื่อใกล้ตายจะเปิดใช้งาน skill ดูดพลังชีวิตโดยอัตโนมัติทำให้ผู้สวมใส่ฟื้นฟูจนถึงจุดสูงสุด ผลนี้สามารถใช้ได้1ครั้ง หลังจากใช้งานแล้วอุปกรณ์จะแตกหักโดยอัตโนมัติ หมายเหตุ ของแห่งชีวิตของดอกเบญจมาศยักษ์มีผลชุบชีวิต อุปกรณ์ระดับราชันไม่ธรรมดาจริงๆ ผลของมงกุฎไม้ทองน่าทึ่งมาก ดวงตาของหลี่หนานเป็นประกาย ในเวลาเดียวกัน หลินเฟยเฟยก็พบเจ้าอวีที่สลบอยู่ จางต้าเปียวหยิบยาฟื้นฟูให้เจ้าอวีกิน ไม่นานนัก เจ้าอวีก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ที่นี่คือเมื่อเห็นว่าเพื่อนร่วมทางไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต หลินเฟยเฟยก็แทบจะร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ เล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าอวีฟัง ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ข้าถูกดอกเบญจมาศยักษ์จับตัวไป คนที่ชื่อหลี่หนานช่วยข้าไว้ เจ้าอวีพยายามลุกขึ้นแล้วประสานมือขอบคุณหลี่หนาน คุณช่วยชีวิตข้า ถึงแม้รูปร่างหน้าตาและเสียงจะเป็นผู้หญิง หลี่หนานใช้ skill ตรวจสอบทันที เจ้าอวีนักดาบพลังลมปราณระดับ 26 นักดาบพลังลมปราณเป็นสาขาหนึ่งของอาชีพนักดาบ เป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นระดับ S สามารถปล่อยพลังดาบออกมาได้ มีชื่อเสียงในด้านพลังโจมตีที่แข็งแกร่ง หลี่หนานก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน อาชีพระดับ S level 26 ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับดอกเบญจมาศยักษ์ หลินเฟยเฟยบอกว่าหลี่หนานเก่ง เจ้าอวีไม่เชื่อทั้งหมด เขาใช้ skill ตรวจสอบอย่างระมัดระวัง เมื่อเขาเห็นว่าหลี่หนานมีแค่เลเวล 17 ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นทันที คนที่เอาชนะดอกเบญจมาศยักษ์ได้มีแค่เลเวล 17 เขาเจ้าอวีเป็นนักดาบระดับ S และมีระดับถึง 26 แล้วเกือบจะเป็นผู้ที่ไร้เทียมทานในวัยเดียวกัน ถึงอย่างนั้นก็ยังสู้ดอกเบญจมาศยักษ์ไม่ได้ แต่ผู้เปลี่ยนอาชีพระดับ 17 กลับสู้ได้ และเกือบจะฆ่าได้ในพริบตา ความแตกต่างนี้มากเกินไปแล้ว ผู้คุมเทพเจ้าคืออาชีพอะไร เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นใครกันแน่ หลี่หนานยิ้มแล้วตอบว่าชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง มุมปากของเจ้าอวีกระตุกเล็กน้อย ไม่เชื่อคำพูดของหลี่หนานเลย คนที่ฉันช่วยพวกคุณออกมาแล้ว ฉันยังมีธุระต้องทำ มาจบทีมกันเถอะ หลินเฟยเฟยและจางต้าเปียมองหน้ากัน แววตาดูจนใจเล็กน้อย เพราะพวกเขารู้ว่าความแตกต่างระหว่างพวกเขากับหลี่หนานมากเพียงใด ตลอดทางมานี้ทั้งสองคนแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อครู่ตอนสู้กับบอสดอกเบญจมาศยักษ์ จางต้าเปียวยกโล่ขึ้น ยังไม่ทันรับความเสียหายจากรากไม้ก็จบลงแล้ว หลินเฟยเฟยก็ยังไม่ทันได้ใช้ skill หลี่หนานนายเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สุดที่ฉันเคยเจอมา หากเรามีโอกาสเราสามารถร่วมมือกันได้ หลินเฟยเฟยพูดอย่างไม่อยากจาก น้องชายหลี่หนาน คราวหน้าเรามาดื่มเหล้ากัน จางต้าเปียวดูเป็นคนตรงไปตรงมา เจ้าอวีหยิบดาบของตัวเองออกมาแล้วยื่นให้ ดาบเล่มนี้ชื่อว่าฉางหง เป็นดาบล้ำค่าที่ข้าพกติดตัวมาตั้งแต่เด็ก ประดับด้วยอัญมณีต่างๆ ราคาไม่ถูก หลี่หนานขัดจังหวะคำพูดของเจ้าอวี มันเป็นแค่เรื่องที่ผ่านทางมาพอดี ถ้ามีโอกาสนายค่อยตอบแทนบุญคุณแล้วกัน พอพูดจบ เขาก็เดินเข้าไปในป่าคนเดียว เป็นผู้ชายที่ดีจริงๆ ในใจของเจ้าอวีรู้สึกซาบซึ้ง หลินเฟยเฟยพูดขึ้นว่าอายุของเขาเท่ากับพวกเรา หรือว่าเขาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้ด้วย เจ้าอวีคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้ว พูดว่าถ้าเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้ด้วย ด้วยความสามารถของเขาต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยหมิงเยเว่ได้แน่นอน หลินเฟยเฟยตะลึงไปชั่วขณะ และพูดอย่างดีใจว่า พวกเราสองคนได้โควต้าเข้ามหาวิทยาลัยหมิงเยเว่แล้ว เขาอาจจะมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเราก็ได้ เจ้าอวีพยักหน้ามีความเป็นไปได้ เจ้าหนูน้อยคนนี้ คงจะชอบผู้ชายคนนี้แล้วล่ะสิ หลินเฟยเฟยหน้าแดงแล้วพูดว่าไม่มีทาง ฮ่าฮ่าฮ่าวัยหนุ่มสาวช่างดีจริงๆ ฉันแก่แล้ว จบจากมหาวิทยาลัยมานานแล้ว ตอนนี้อิจฉาพวกเธอจริงๆ จางต้าเปียวที่อยู่ข้างๆก็หัวเราะเสียงดัง ในขณะเดียวกัน ลีนานก็สังเกตการรอบๆในป่า แล้วก็ใช้ skill เงาสายฟ้านับหมื่น อัญเชิญร่างแยกเงาสายฟ้า 22 ร่างออกมา จากนั้นร่างแยกเงาสายฟ้าเหล่านี้ก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว ตามหาศัตรูในเขาโดยอัตโนมัติ ความหนาแน่นของ monster ในเทือกเขาสูงมาก ไม่นานร่างแยกก็พบ monster แล้วก็ฆ่า ค่าประสบการณ์ของลีนานก็เริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้ง และความเร็วในการ up level ก็เร็วกว่าเดิม ตรงหน้าเหมือนกับข้อความที่เลื่อนไปมา มองจนตาลาย ด้วยความเร็วขนาดนี้ การ up level ถึง 18 ก็เป็นเรื่องของ 20 นาที มาเทือกเขาเมคาดัมมี่ถูกแล้ว ในใจของลีนานรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย การเดินทางครั้งนี้คือการ up level อย่างรวดเร็ว ไม่นานก็ up level ถึง 18 ร่างแยกเงาสายฟ้าไม่หยุดพักเลยแม้แต่น้อยฆ่า monster ไปทีละตัวอย่างต่อเนื่อง ในเทือกเขาเมคาดำไม่เคยมีใคร up level แบบเขามาก่อน ไม่ถึง1ชั่วโมง monster ในพื้นที่นี้ก็ถูกกวาดล้างจนหมด ดังนั้นเขาจึงเก็บร่างแยกทั้งหมดกลับมา แล้วเดินลึกเข้าไปในเทือกเขาเมคาดำ เดินไปเรื่อยๆก็ฆ่าไปเรื่อยๆ ระดับต่ำกว่า 25 โดยพื้นฐานแล้วก็ฆ่าได้สบายๆ skill ระดับเหนือเทพก็เป็นแบบนี้ การฆ่า monster ข้ามระดับเป็นเรื่องง่ายๆ ที่หมิ่นนานไปถึง monster ทั้งหมดก็ไม่รอด ทั้งหมดตายอยู่ข้างหลัง พอถึงช่วงเย็น เขากำลังจะทะลุถึงเลเวล 20 ผู้เปลี่ยนอาชีพ up level ถึง 20 ก็สามารถไปเรียนรู้พรสวรรค์ใหม่ที่หินเทพเจ้าได้ แต่ก็จะใช้พลังงานของหินเทพเจ้าเช่นกัน หากต้องการเรียนรู้พรสวรรค์ก็ต้องใช้เงิน หลีหนาลูกคางพลางครุ่นคิด พรสวรรค์ของอาชีพแตกต่างจาก skill เป็นขั้นตอนสำคัญในการปลุกความสามารถอีกครั้ง พรสวรรค์ของอาชีพมีหลากหลาย แตกต่างกันไป เช่นพรสวรรค์ที่มีชื่อเสียงบางอย่าง ค่าประสบการณ์หลายเท่า สามารถทำให้ประสิทธิภาพในการฆ่า monster ของคุณเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ผู้เชี่ยวชาญการทำลายเกราะ ในการต่อสู้ไม่สนใจการป้องกัน 50% ของอีกฝ่าย คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างร้ายแรง ความสามารถในการสืบพันธุ์ของคุณเพิ่มขึ้น 1,000 เท่า แน่นอนว่านอกจากพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งเหล่านี้แล้ว อาจจะปลุกพรสวรรค์ที่ไม่เป็นประโยชน์ได้เช่นกัน ความเร็วหอยทากลดค่าความคล่องแคล่วของคุณ 50% แหล่งที่มาของความเกลียดชัง คุณจะกลายเป็นเป้าหมายที่ทุกคนเกลียดชัง ดังนั้นการปลุกพรสวรรค์ระดับ 20 จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง หลีหนานตอนนี้เลเวล 19 ขาดอีก1เลเวลก็จะถึง 20 เขาเริ่มคาดหวังว่าจะปลุกพรสวรรค์แบบไหนได้ แต่พรสวรรค์ต้องให้ผู้เปลี่ยนอาชีพจ่ายเงิน ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม 500,000 ลีนานส่ายหน้าอย่างจนใจ 500,000 เป็นเงินจำนวนมาก ตอนนี้เขาทำได้แค่ฆ่ามอนสเตอร์ให้มากขึ้น พยายาม drop อุปกรณ์และวัสดุให้มากขึ้น ถึงแม้จะมีแค่เลเวล 19 แต่ลีนานมั่นใจว่าระดับต่ำกว่า 30 ไม่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ลีนานเดินมาถึงที่หนึ่ง ชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งกำลังทะเลาะกัน ลีนานแอบเข้าไปใกล้ด้านหน้าอย่างเงียบๆ เราพบแดนลับนี้ก่อน ดังนั้นสิทธิ์ในการเคลียร์ครั้งแรกควรจะเป็นของเรา 55 กฎหมายของประเทศเซี่ยกำหนดว่า ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงแดนลับในป่า ตอนนี้กลุ่มหยุนซุยของเราจะเข้าไป พวกคุณไม่มีสิทธิ์ขัดขวาง ถึงจะพูดแบบนั้น การเคลียร์แดนลับครั้งแรกมักจะได้อุปกรณ์พิเศษ อุปกรณ์นี้จะแบ่งกันอย่างไร ถ้าพวกคุณอยากเข้าไป งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะเคลียร์ได้เร็วกว่ากัน ไม่ใช่มาทะเลาะกันอยู่ที่นี่ เทือกเขาเมคาดำมีแดนลับป่าปรากฏขึ้นด้วย ในใจของลีนานรู้สึกทึ่ง แดนลับเป็นของดี จะปรากฏขึ้นแบบสุ่มทั่วโลก ผู้เปลี่ยนอาชีพไม่เพียงแต่สามารถฆ่ามอนสเตอร์ up level ในนั้นได้ หลังจากเคลียร์แล้วยังจะได้รับรางวัลตามผลงาน แดนลับถูกเคลียร์ครั้งแรก จะมีรางวัลเคลียร์ครั้งแรกเพิ่มเติม รางวัลเป็นอุปกรณ์หรือไอเทมพิเศษ คนกลุ่มนี้กำลังทะเลาะกันเพื่อแย่งสิทธิ์เคลียร์ครั้งแรก ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกัน เราจะสู้ได้หรือเปล่ายังไม่แน่เลย พูดก็ถูก ความยากของแดนลับสูงมาก อย่างน้อยต้องมีทีม10คนถึงจะมีโอกาสเคลียร์ได้ ตอนนี้ที่นี่มีแค่8คน ทุกคนติดต่อคนข้างนอก รับสมัครอีก2คนเข้ามา ลีนานคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินออกมาจากเงา เขาพูดอย่างสงบว่าพวกคุณหลีกทางไป ผมจะเข้าแดนลับ เมื่อเห็นชายแปลกหน้า คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ใช้ skill ตรวจสอบทันที เมื่อพวกเขาเห็นว่าลีนานมีแค่เลเวล 19 ก็หัวเราะกันใหญ่ เจ้าหนูเลเวล19 คนเดียวเคลียร์แดนลับ บ้าไปแล้วหรืออย่าล้อเล่นหน้า แดนลับไม่ใช่ที่ที่เด็กอย่างนายจะไป แต่ลีนานไม่สนใจ เดินผ่านทุกคนเข้าไปในหุบเขา ผู้คุมเทพเจ้า นี่มันอาชีพอะไรกัน ฟังดูเหมือนจะเก่งนะ อาจจะเป็นแค่พวกขี้โม้ ตายในแดนลับยังไม่รู้ตัวเลย คนที่รวมตัวกันอยู่ที่หุบเขาไม่เชื่อในตัวหลีนาน คิดว่าหลีนานกำลังหาที่ตาย หลีนานเดินเข้าไปในหุบเขา เห็นประตูบานใหญ่ นี่คือทางเข้าแดนลับ เขาก้าวเข้าไปในแสงสว่าง แดนลับปัจจุบัน ค่ายทหารก็อบลินภารกิจตามชั้นฆ่าบอส ผู้บัญชาการก็อบลิน สติเลือนลางไป1 วินาที หลีนานเข้าสู่แดนลับ คืนเดือนมืดลมแรง ตรงหน้าคือค่ายทหารที่เรียงรายกันเป็นแถว ภายใต้แสงไฟสลัว ก็อบลินถือหอกและโล่ลาดตระเวน ลีนานซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความมืดของกลางคืน แล้วก็หันไปทางที่กำลังลาดตระเวน ใช้ skill ตรวจสอบใส่ทหาร ทหารยามก็อบลินระดับ 25 คุณสมบัติเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพก็อบลิน ทหารชั้นยอดของก็อบลิน เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิด จุดอ่อน ไม่มี ประเมินผล ทหารยามก็อบลินคนเดียวไม่น่ากลัว ระวังก็อบลินต่อสู้ในรูปแบบกองทัพ มอนสเตอร์เหล่านี้รวมตัวกันอย่างหนาแน่น นี่มันเปิดโอกาสให้ผมเก็บเกี่ยวในคราวเดียวเลยนี่นา มุมปากของลีนานยกขึ้นเล็กน้อย ในสายตาของเขา กองทัพก็อบลินจัดการง่ายกว่ามอนสเตอร์ที่กระจัดกระจาย เขามีโอกาสเก็บเกี่ยวด้วยหอกอสุนีบาท เมื่อคิดถึงตรงนี้ ลีนานก็เดินออกจากความมืดมาสู่แสงไฟทันที อัญเชิญหอกอสุนีบาทออกมา ทหารยามก็อบลินที่อยู่ใกล้ที่สุดพบผู้บุกรุก ก็รีบหยิบแตรที่เอวออกมาเป่า แตรดังยาว ทหารยามก็อบลินทั้งหมดก็ถูกปลุกให้ตื่น ทหารยามก็อบลินทั้งหมด 150 นาย พวกเขาเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบ ดูน่าเกรงขาม หัวหน้าก็อบลินก็ปรากฏตัวขึ้น นั่นคือก็อบลินที่ถือคทา บอสผู้บัญชาการก็อบลิน ระดับ 27 ความสามารถ ออร่าโจมตี ออร่าป้องกัน คุณสมบัติ ผู้เชี่ยวชาญการบัญชาการในกองทัพก็อบลิน มีความสามารถในการเพิ่มพลังบอสจุดอ่อน กลัวแสง ร่างกายอ่อนแอประเมินผล เมื่อเผชิญหน้ากับกองทัพก็อบลิน โปรดกำจัดผู้บัญชาการก็อบลินก่อน มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก การต่อสู้ยังไม่ทันเริ่ม ผู้บัญชาการก็อบลินคนนี้ก็โบกคทา ปล่อยออร่าโจมตีและออร่าป้องกันออกมา พลังป้องกันและพลังโจมตีของก็อบลินทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นอีก ลีนานอดไม่ได้ที่จะคิดว่าคนที่อยู่ข้างนอกพูดถูก การลุยเดี่ยวในแดนลับเป็นเรื่องเพ้อฝันจริงๆ แต่เขาก็ไม่ได้กลัว ไม่รู้ว่ากองทัพของพวกนายจะทนหอกสายฟ้าได้กี่เล่ม จากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น พายุสายฟ้าพัดถล่มกองทัพนี้จนกระจัดกระจาย ทหารยามก็อบลินนับร้อยถูกระเบิดกระเด็นไป ส่วนใหญ่ก็ล้มลงบนพื้น ผู้บัญชาการก็อบลินหน้าซีด หลังจากควันจางลง ถึงแม้ว่ารูปแบบของกองทัพข้างหน้าจะถูกทำลาย แต่ก็อบลินกลับไม่ได้รับความเสียหายมากนัก หอกสายฟ้าเล่มที่2ของลีหนานก็พร้อมแล้ว ไม่เพียงแค่นั้น ร่างแยกเงาสายฟ้า 26 ร่างก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา ในมือก็มีหอกอสุนีบาตกันทั้งหมด ขณะที่หลีหนานขว้างหอกสายฟ้า ร่างแยกที่อยู่ข้างหลังก็ขว้างหอกสายฟ้าพร้อมกัน บึ้มหอกสายฟ้า 27 เล่มระเบิดขึ้นในกองทัพก็อบลิน ครั้งนี้ ทหารยามก็อบลินเหล่านั้นก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทหารยามก็อบลิน 150 นายตายไปเกือบครึ่ง แต่การโจมตีของหลีหนานยังไม่จบ หอกสายฟ้ารอบที่2ก็มาถึงในครึ่งนาทีต่อมา ก็อบลินถูกระเบิดตายทั้งหมดภายใต้หอกสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัว ไม่มีตัวไหนรอด ผู้บัญชาการก็อบลินก็ตกใจจนโง่ไปเลย รีบหันหลังหนี แต่ลีนานกลับไม่ให้โอกาส ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแทงทะลุหัวใจของผู้บัญชาการจากด้านหลัง ค่าประสบการณ์จำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในร่างกายของลีนาน ระดับของเขาทะลุถึง 20 ไม่เพียงแค่นั้น เขาเอาชนะกองทัพก็อบลินฆ่าบอสผู้บัญชาการก็อบลิน กลายเป็นผู้เคลียร์แดนลับนี้เป็นคนแรก ยินดีด้วยที่เคลียร์แดนลับค่ายทหารก็อบลินสำเร็จ ใช้เวลา 5 นาที 5 วินาที ประเมินผล SSS กำลังคำนวณรางวัลให้ท่าน ท่านได้รับ 100,000 ท่านได้รับวัสดุฟันก็อบลิน 50 ชิ้น ท่านได้รับรางวัลเคลียร์ครั้งแรกแตรก็อบลินในตำนาน เข้าแดนลับครั้งแรก ใช้เวลาไม่ถึง10 นาที หากทำซ้ำอีก 2-3 ครั้ง ไม่ต้องพูดถึงการ up level ถึง 20 แม้กระทั่ง up level ถึง 25 ก็ไม่ใช่เรื่องยาก และเป็นคนแรกที่เคลียร์แดนลับ เขาได้รับแตรก็อบลินในตำนาน แตรก็อบลินในตำนานระดับ ราชัน ผล อัญเชิญบอสระดับ 40 ราชาแห่งก็อบลิน ระยะเวลา 5 นาทีสมกับเป็นรางวัลเคลียร์ครั้งแรก ลีนานรับไอเทมนี้ไว้อย่างพอใจ มอนสเตอร์ระดับบอสเก่งกว่าผู้เปลี่ยนอาชีพระดับเดียวกัน 1 นาทีต่อมา แดนลับก็ส่งเขากลับออกมาโดยอัตโนมัติ ลีนานกลับมาที่เขาอีกครั้ง ปรากฏตัวขึ้นที่ทางเข้าแดนลับอย่างกระทันหัน ทันทีที่ปรากฏตัว สายตาของคนรอบข้างก็จับจ้องมาที่เขา เขาออกมาแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเคลียร์แดนลับคนเดียวได้จริงๆ พระเจ้า นี่เพิ่งจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็เคลียร์แดนลับคนเดียวแล้ว มี10 นาทีไหม ความเร็วที่น่ากลัว เขาเคลียร์แดนลับได้จริงๆ รางวัลเคลียร์ครั้งแรกหายไปแล้ว เรายังกำลังรวบรวมคนอยู่ เขาคนเดียวก็เคลียร์ได้เร็วแล้ว หลีหนานก้าวเข้าประตูแดนลับอีกครั้ง น่าเสียดายที่มี cooldown 12 ชั่วโมง หลีหนานเดินไปนั่งข้างๆแดนลับ แล้วก็สร้างร่างแยกขึ้นมาข้างๆ วันนี้ใช้พลังจิตไปเยอะ ก็เลยมานั่งสมาธิฟื้นฟูพลังจิตสักหน่อย การท้าทายครั้งนี้ระดับ skill ก็เพิ่มขึ้นด้วย skill หอกอสุนีบาตของท่านเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 3 skill หอกอสุนีบาตระดับขั้น เหนือเทพ ระดับ skill 3 เมื่อเปลี่ยนเป็นรูปแบบขว้างระยะการยิงเพิ่มขึ้น 100%หลีนานคิดอยู่ครู่หนึ่ง เท่าที่ตามองเห็นข้าสามารถขว้างหอกอสุนีบาตได้อย่างแม่นยำ ตอนนี้หลังจากระยะการยิงเพิ่มขึ้น มอนสเตอร์ยังไม่รู้เลยว่าหลีนานอยู่ที่ไหน ก็ถูกหอกอสุนีบาตฆ่าในพริบตา นี่คือข้อดีของระยะการยิงที่ไกล ระดับ skill ของหอกอสุนีบาตเพิ่มขึ้น ระยะการยิงก็จะไกลขึ้นเรื่อยๆ หลีนานรู้สึกว่า ตัวเองอาจจะกลายเป็นเครื่องยิงจรวดเคลื่อนที่ 12 ชั่วโมงต่อมา หลีหนานเสร็จสิ้นการนั่งสมาธิ พลังจิตของเขาฟื้นฟูกลับมาอย่างสมบูรณ์ เขาเปิดตาขึ้น ก็พบว่าในหุบเขานี้มีคนเพิ่มขึ้นมาอีก100 กว่าคน คนเหล่านี้ทั้งหมดมาเพื่อท้าทายแดนลับ 555 ใช้เวลา 7 ชั่วโมงในที่สุดก็เคลียร์แดนลับได้ พวกคุณเคลียร์ได้อย่างไร บอกข้อมูลหน่อยได้ไหม รับสมัครเพื่อนร่วมทีม 20 คนเพื่อท้าทายแดนลับร่วมกัน ข้างหน้าแดนลับมีเสียงดังจอแจ หลีนานไม่ได้พูดคุยกับคนเหล่านี้ เขาเตรียมที่จะท้าทายแดนลับอีกครั้ง ความสนใจของคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุถูกดึงดูดโดยหลีนาน พวกเขาอยากรู้ว่าหลีนานจะเลือกความยากระดับไหนเมื่อเข้าแดนลับ พอเข้าแดนลับ ตรงหน้าก็มีข้อความแจ้งเตือนจากแดนลับ โปรดเลือกความยากที่คุณต้องการท้าทาย มีทั้งหมด 5 ระดับความยาก หลีนานลูกคาง ความยากระดับยาก จำนวนมอนสเตอร์เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ความยากระดับฝันร้ายความยากระดับนรก ไม่เพียงแต่จำนวนมอนสเตอร์จะมากขึ้น เพื่อความปลอดภัย การทำทีละขั้นตอนจะปลอดภัยกว่า เลือกระดับความยากทันที หลีนานก็มาอยู่ที่หน้าค่ายทหารก็อบลินอีกครั้ง ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้ว ทหารยามระดับยากมี 400 นาย ผู้บัญชาการก็อบลินมีทั้งหมด2คน ในใจของหลี่หนานก็วางแผนไว้แล้ว เขาใช้ชุดเกราะเพื่อหลบการลาดตระเวนของทหารยามก่อน เพื่อความปลอดภัย ผมจะฆ่าศัตรูที่นี่ นอกค่ายทหาร 400 เมตร หลี่หนานอัญเชิญร่างแยกเงาสายฟ้าทั้งหมดออกมา จากนั้นหลี่หนานทั้งหมดก็หยิบหอกสายฟ้าออกมาแล้วขว้าง หอกอสุนีบาตทั้งหมดก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน วินาทีต่อมาหอกอสุนีบาตเหล่านี้ก็เริ่มร่วงลงมา สถานที่ที่ร่วงลงมาคือภายในค่ายทหาร เสียงระเบิดของพายุสายฟ้าดังขึ้นติดต่อกัน ก็อบลินนับร้อยยังคงฝึกฝนอยู่ในค่ายทหาร ก็ถูกระเบิดที่รุนแรงพัดพาไปจนตาย ค่าประสบการณ์จำนวนมากก็ถูกเพิ่มให้กับหลี่หนาน การโจมตีที่ไม่คาดคิดรอบแรกทำให้กองทัพก็อบลินเสียหายอย่างหนัก แม้แต่ผู้บัญชาการก็ถูกระเบิดตายไป1คน